สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Snowbest Ananza ค่ะ Welcome back to my beauty studio ค่ะ <laughs> คุณผู้ชมคะวันนี้กลับมาเจอกับน้อง Snowbest อีกแล้วนะคะ วันนี้กลับมาเจอกับเบสในช่อง Snowbest Ananza วันนี้เบสกลับมาพูดถึงเรื่องแปรงค่ะคุณผู้ชมค่ะ หลายคนก็ทักกันเข้ามานะคะ เมื่อไหร่เปิดตู้ส่องแปรงจะกลับมาสักทีหนึ่งนะคะคุณผู้ชมก็ต้องขอประทานอภัยด้วยนะคะ ที่ดิฉันหายไปในก่อนหน้านี้นะคะคุณผู้ชมเพราะว่าจริงๆเราไม่ได้อยากจะหายไปไหนหรอกนะคุณผู้ชม เพราะว่าอย่างที่เบสบอกนะพอช่วงเด็กปิดเทอมเนี่ยเบสก็จะทั้งแบบจัดตารางเรียนให้นักเรียน แล้วก็สอนนักเรียนอย่างหนักเลยนะคุณผู้ชมรวมไปถึงก่อนหน้านี้เนี่ยดิฉันน่ะเหมือนเป็นแผลที่ปากเล็กน้อยคุณผู้ชมก็เลยแบบว่ามิสามารถพูดอะไรมากได้นะครับคุณผู้ชมอ่ะพอแผลหายเสร็จดิฉันก็ไปฉีดวัคซีนมาเดอร์นามานะครับคุณผู้ชมพอฉีดเสร็จปุ๊บดิฉันก็เหมือนคนเมา <laughs> ฉันก็เหมือนคนเมาฉันแบบสอนนักเรียนหนักใช่ไหมแล้วก็มันเหมือนใช้พลังงานไปเยอะมากกับการสอนคุณผู้ชมก็เลยแบบว่าไม่ได้มาพูดไม่ได้มาโฟ้กับคุณผู้ชมเลยนะคะ วันนี้ไปกลับมาแล้วค่ะคุณผู้ชมตามคำเรียกร้องนะคะ อย่างเวียก่อนหน้านี้เนี่ยเปิดตู้ส่องแปรงเป็นในส่วนของแปรงลงรองพื้นมาวันนี้นะคะเบสจะกลับมากับแปรงอีกหมวดหนึ่งค่ะ นั่นก็คือแปรงปัด blush on นั่นเองนะคะ หลายคน request ไปเข้ามาว่าอยากได้แปรงปัด blush on ดีๆ แปรงปัด blush on เลิศๆวันนี้ดิฉันจัดมาให้นะคะ มีทั้งราคาถูกแล้วก็ราคาแพงมาให้คุณผู้ชมไปเลยนะคะคุณผู้ชมก็ใครที่เพิ่งมาดูน้องเซนเว็บเป็นครั้งแรกนะคะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ อย่าลืมฝากกด subscribe ด้วยนะคะที่สำคัญค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งค่ะ คุณผู้ชมจะได้รับการแจ้งเตือนเป็นคนแรกๆนะคะ ถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้ว <laughs> ไปรับชมได้เลยค่ะ คุณผู้ชมคะเริ่มจากแปรงราคาแพงนะจริงๆเราไม่จะบอกว่าแปรงราคาแพงเนี่ยจะมีเยอะมากเลยแต่ว่าบางอันมันก็ไม่ได้ประทับจิตประทับใจขนาดนั้นนะคะคุณผู้ชมขอเริ่มจากที่คิดว่าน่าจะแพงสุดในบ้านที่เบสมีแล้วนะคะ นั่นก็คือแปรงปัดแก้มจากแบรนด์ตรีนั่นเองนะคะคุณผู้ชมนี่คือตรีนะคะคุณผู้ชมและเบสจำไม่ได้ว่ามันน่าจะเป็นขนกระรอกสีน้ำเงิน blue squirrel นะถ้าเบสจำไม่ผิดนะครับผู้ชมหรือ grey squirrel เนี่ยขนแปรงนุ่มมากแล้วก็ได้ motion ที่ดีนะครับมีการเขาเรียกว่าสปริงตัวที่ดีนะครับเบสรู้สึกว่าอันนี้เบสใช้บ่อยใช่ไหมมีการสปริงตัวที่ดีแล้วก็ทุกอย่างคือนุ่มละมุนและจิกสีได้ดีนะคะเบสสังเกตขนกระรอกในหลายๆแบรนด์มันจะนิ่มเกินไปเหตุผลที่มันนิ่มคือเขาใส่ขนแปรงน้อยแล้วอีกอย่างหนึ่งคือขนแปรงมันอาจจะยาวเกินไปมันทำให้มันนิ่มเกินไปแล้วในการจิกสีมันไม่สามารถจิกสีได้ดีมากขนาดนั้นนะคะซึ่งอันนี้ก็เป็นอันนึงที่เบสแนะนำเลยเพราะว่าเบสได้ข่าวมาว่าตรีเนี่ยเขาจะเลิกผลิตแปรงขนสัตว์แล้วแล้วเขาจะไปผลิตแปรงขนสังเคราะห์ดิฉันเองก็ไม่รู้ว่ามันจริงหรือว่าไม่จริงยังไงนะคะถ้าใครรู้อะไรยังไงก็สามารถบอกข่าวแล้วก็ส่งบอกเบสได้คอมเมนต์นะเบสจะเข้ามาดูนะคะคุณผู้ชมก็อันนี้เป็นแปรงอันที่1จากแบรนด์ตรีค่ะไปที่แปรงอันที่2นะคะเป็นแปรงจากแบรนด์ลูนาโซอันนี้บอกหลายครั้งแล้วว่าชอบมากๆเป็นแปรงแรกที่เบสซื้อในแปรงญี่ปุ่นทั้งหมดหรือว่าแปรงขนสัตว์ทั้งหมดเนี่ยเบสรู้สึกว่าด้ามแปรงเขาแบบว่าน้ำหนักกำลังดีเพราะว่า คุณผู้ชมต้องทำใจหนึ่งอย่าง เนื่องจากว่าขนแปรงเขาเนี่ยเหมือนว่ามันจะมีความยาวกว่าแบรนด์ตรีเล็กน้อยนะคะ แล้วก็มีความเป็น พุ่มๆมากกว่าตรีนะคะ ดังนั้นแล้วขนที่ยาวกับด้ามที่ไม่หนักเกินไป มันทำให้เราสามารถ control motion ในการปัดหน้าของเราได้ดีมากๆเลยนะคะ อันนี้ก็รู้สึกว่าจะเป็นขนกระรอกเหมือนกัน อย่างที่เบสบอกเนี่ยเบสไม่ได้ชอบขนกระรอก แต่ก็มีบางยี่ห้อที่เบสรู้สึกว่าใช้แล้วมันเก๋ใช้แล้วมันเลิศนะคะโดยเฉพาะ 2 อันนี้เนี่ยก็แนะนำเลยนะคะ ใครมีงบมากหน่อยก็ไปที่ตรี ใครมีงบน้อยหรือว่าอยากจะลองแปรงขนสัตว์ก็ไปที่แบรนด์ลูนาโซนะใช้ดีแล้วก็จิกสีได้เลิศเหมือนกันเลยนะคะคุณผู้ชมสำหรับแปรง 2 อันนี้นะคะ ไปที่อันต่อไปค่ะจากแบรนด์ที่ชื่อว่า Takeda Brush นั่นเองนะคะ เป็น Fine Goat คุณผู้ชม เป็นแปรง goat เป็นแปรงขนแพะที่ขนนุ่มมากๆ ขนนุ่มเบนรู้สึกว่าขนนุ่มพอๆกับแปรงขนกระรอกเลยนะคะ แต่ไม่ต้องบอกก่อนว่าทาเคดะแปรงขนกระรอกของเขาเนี่ยนุ่มมากมากมากและราคาแพงมากมากเช่นกันแต่ดิฉันรู้สึกว่ายังไม่ค่อยชอบขนาดนั้นนะรู้สึกว่ามันจะแอบจิกสียากไปกว่าขนแพะนิดนึงนะฮะคุณผู้ชม ดังนั้นแล้วเบสก็เลยชอบซื้อขนแพะมากกว่าคือเบสมี 3 อันเนาะตั้งแต่ไปญี่ปุ่นรอบนั้นก็คือยังไม่ได้กลับไปญี่ปุ่นอีกเลยนะ เพราะว่ามันก็ติดโควิดพอดีในช่วงนั้นใช่ไหมก็เลยได้แปรงอันนี้มานะคะเบสไม่ค่อยได้ใช้มากแต่ว่าเมื่อไหร่ที่หยิบมาใช้ก็คือประทับใจอ่ะเพราะว่าเวลามันปัดแก้มเนี่ยมัน light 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 แล้วก็มันทำให้เราได้สีแก้มที่สวยสีแก้มที่เป๊ะนะคะเบสก็เลยชอบหยิบมาใช้มากๆเวลาหยิบไปเดินทางก็คือหยิบเนี่ยสุ่มๆไปเลยอันไหนก็คือเลิศเหมือนกันนะคะคุณผู้ชมอันนั้นก็จะเป็นแปรงในส่วนของทาเคดะค่ะก็อาจจะหาซื้อยากทาเคดะนะแต่รูนาโซกับตรีเนี่ยมีที่เมืองไทยแน่นอนนะคะ คุณผู้ชมครับแปรงอันต่อไปก็จะเป็นแปรงจากแบรนด์ Chanel นั่นเองนะ อันนี้เป็นแปรง Chanel อันแรกที่เบสซื้อและเป็นบ่อเกิดที่ทำให้เบสมีแปรง Chanel ครบทุกอันในทุกวันนี้ ก็เหลือแค่แปรงด้ามสั้นกับแปรงตาที่เราไม่ได้ใช้เราก็จะไม่ได้ซื้อตรงนั้นมานะคะ ส่วนแปรงหน้าที่เราได้ใช้ไม่ว่าจะเป็นแปรงแป้ง แปรง contour แปรงลงรองพื้นหรือว่าแม้แต่กระทั่งแปรงปัด blush on เนี่ยเบสชอบมากๆเลยเบสว่าขนมันอุ้มๆกำลังดี แล้วก็ขนมันไม่ยาวเกินไป คือวิธีที่เบสใช้เบสจะ tap tap ใช่ไหมแล้วก็จะ tap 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 อย่างเงี้ย tap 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 แบบเนี้ยจะไม่มีการลากบืดไปอย่างงี้จะ tap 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 แล้วก็ค่อยๆไล่แบบเหมือนแบบ พับแพ็ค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 ไปบนหน้าแล้วมันทำให้รู้สึกแบบขนแปรงมันนุ่มละมุนแล้วก็มันทำให้เรารู้สึก soft มากๆในการใช้นะคะ อันนี้คือแปรงจากแบรนด์ Chanel นั่นเองนะคะ คุณผู้ชมก็ราคาอยู่ที่ประมาณ 2,500 บาท ถ้าเบสจำไม่ผิดนะ ก็ลองไปดูได้ที่เคาน์เตอร์ของ Chanel นะ ส่วนมากเบสก็จะซื้อ Chanel ที่สาขาเดอะมอลล์งามวงศ์วานนะคะ เพราะว่ามันรู้สึกสบายใจแล้วก็พนักงานบริการดีมากๆเลยเบสก็เลย happy มากๆที่จะซื้อที่นั่นนะคะคุณผู้ชม คุณผู้ชมคะใครที่ติดตามไปก่อนหน้านี้เนี่ยก็จะเห็นว่าเบสเนี่ยซื้อแปรงของแบรนด์ที่ชื่อว่า Blood Studio มาซึ่งเบสรู้สึกว่าเบสชอบและเบสใช้บ่อยมากในช่วงนี้นะเบสรู้สึกว่าขนเขาอะ มีความนุ่มมากๆเลยอะมีความนุ่มนะคะมีความนุ่มแล้วก็มีความละมุนนะเบสก็ไม่รู้ว่าหลังจากนี้ถ้าเบสซักไปหลายๆครั้งมันจะเกิดอาการแข็งขึ้นหรือเปล่าแต่ณจุดนี้เนี่ยซักไปประมาณ2ครั้งเบสรู้สึกว่านุ่มละมุนแล้วก็จิกสีได้ดีสีติดดีมากๆเลยนะคะโดยเฉพาะ blush on ถ้าคุณมี blush on ที่สีอ่อนคุณใช้นี้แล้วก็ไล่ๆไปแบบ เลิศนะคะต้องมีเลยนะคะราคาประมาณ390มั้งถ้าเบสจะไม่ผิดนะก็ลองไปดูได้นะคะที่น่าจะมีที่Shopee นะของแบรนด์ Blood Studio นะคะคุณผู้ชมนั่นก็จะเป็นแปรงในระดับหนึ่งนะคะคุณผู้ชม ใครที่ติดตามที่ไปซื้อ Hermes มาตอนนั้นที่ซื้อ Blush On มานะเบสก็ซื้อแปรง เล็กๆแบบนี้มาด้วยแต่คุณผู้ชมว่ามันดีมากเพราะว่ามันใช้ปัด blush on เราได้ดีมากแล้วก็ทำให้ blush on เราเนี่ยดูสวยดู soft ดูละมุนมากๆเลยอะเบสรู้สึกว่าแบบคือไม่เสียดายเงินที่ซื้อมาเลยเพราะว่ามันเป็นแปรงที่เบสสามารถพกพาไว้เติมแป้งระหว่างวันได้ด้วยในบางครั้งที่เบสอยากจะเติมแป้งนะจริงๆเบสไม่ค่อยเติมหรอกแป้งบางครั้งเวลาเราเดินทางใช่ไหมมันก็จะมีเมคอัพหลุดเล็กน้อยแล้วก็เติม touch up เล็กน้อยนี่เบสก็ชอบมากๆเลยสำหรับแปรงอันนี้นะคะแบบคุ้มค่ารู้สึกว่าราคาจะประมาณ 2,000 กว่านิดๆนะคะหรือว่าพันกว่าบาทจะไม่ได้แล้วเดี๋ยวยังไงขึ้นรายละเอียดให้คุณผู้ชมข้างล่างนะคะสำหรับแปรงของ Hermes อันนี้ค่ะคุณผู้ชม คุณผู้ชมคะอันนั้นก็เป็นแปรง high-end ทั้งหลายนะคะแล้วก็เป็นแปรงราคาที่ค่อนข้างแบบสูงเนาะมาค่ะมาฝั่งที่แปรงราคาไม่แพงบ้างนะคะเริ่มที่อันแรกเลยที่เบสใช้เป็นประจำนะคะนั่นคือ Milani Blush Brush ค่ะเป็น blush brush ที่มีลักษณะคล้ายๆกับแปรง high-end หลายๆยี่ห้อเพราะว่ามีลักษณะขนอุ้มๆแบบนี้เหมือนกันนะฮะเป็นขนสังเคราะห์นะก็จิกสีได้ดีแล้วก็ขนนุ่มแล้วก็สีของ blush on ก็ติดสวยแล้วก็ทนนานบนใบหน้าของเรามากยิ่งขึ้นนะอันนี้ไม่รู้ว่าดิฉันมโนไปเองหรือเปล่าแต่ดิฉันใช้แล้วเปรียบเทียบกับแปรงอันอื่นที่มันไม่ได้ดีเท่าอันนี้อันนี้มันทำให้สีของมันติดแล้วก็เลิศเหมือนกันนะคะคุณผู้ชมแปรงอันต่อไปนะคะเป็นแปรงจากแบรนด์ Cute Place นะใครที่ดูเบสก่อนหน้านี้ที่เบสเอามาลองนี่เบสว่าชอบนะคือเป็นแปรงที่แบบใช้ปัด contour ได้อันนี้แบบ shape หน้าแล้วก็เป็น angle brush อันเดียวในคอลเลคชันทั้งหมดที่เบสเอามา นอกจากที่จะเป็นอันนี้เป็น angle ใช่ไหมอันนี้ก็คือขนจะแบบหนากว่านะอันนี้ขนจะบางกว่าแต่เบสรู้สึกว่าเบสใช้แล้วมันละมุนมากๆเลยอะเพราะว่าเวลาเบสปัด blush on ไปบนหน้าเนี่ยมันทำให้ blush on สีสวยแล้วก็สีมันดูติดทน ในระดับหนึ่งเลยนะคะเบสก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยมันคุ้มมากเพราะว่าราคามันอยู่ที่น่าจะ 399 บาท และก็ด้ามสีสวยคุณผู้ชมก็เลยแบบ ฉันต้องมีหนึ่งอันนะ อันนี้ไม่ได้เลยนะคะ พลาดไม่ได้เลยนะคุณผู้ชม คุณผู้ชมครับไปที่แปรงอันต่อไปค่ะมันอาจจะไม่มีขายแล้ว แต่ถ้าใครหาเจอก็รีบคว้าไว้เลยนะคะ นั่นคือแปรงจากแบรนด์ The Body Shop ค่ะ The Body Shop ทำแปรงดีมากหลาย ๆ อันเป็นแปรงขนสังเคราะห์ที่ดี เพราะว่าคุณผู้ชมเห็น ปลายของขนไหมมันจะตัดขึ้นมาแล้วก็เป็น shape ขึ้นมาแบบนี้เวลาคุณจิกสีไปแล้วคุณปัดเนี่ยมันได้ look สีที่สวยโดยเฉพาะ blush on ของใครที่เข้มเข้ม blush แปรงอันนี้ช่วยให้ blush on ของคุณดูสวย แล้วก็ดู smooth ไปบนหน้าของคุณมาก ๆ เลยนะคะคุณผู้ชมก็เป็นอะไรที่เก๋มากนะคะคุณผู้ชม <laughs> ไปที่อันสุดท้ายค่ะคุณผู้ชมครับใครรู้จักแบรนด์จองเซมุนก็จะรู้จักแปรงอันนี้เป็นอย่างดีค่ะ นี่คือ powder and blush นั่นเองนะคะเบสชอบนะ แต่มันเสียดายที่มันไม่มีขายแล้วเบสไม่ค่อยมีแปรงลักษณะแบบนี้ที่สามารถปัด blush on ได้ ปกติแปรงลักษณะแบบนี้ที่เบสมีเบสจะชอบเอามาปัดแป้งใต้ตา แต่แปรงอันนี้เนี่ยเบสชอบเอามาปัด blush on ได้ดีมากๆ แล้วก็มันละมุนมันวนได้ดีอ่ะเป็นแปรงจองแซมุนอันที่ซื้อมาแล้วและไม่ผิดหวังเลย หลาย ๆ อันที่ซื้อมาก็ไม่ผิดหวังนะ แปรงของเขาดีแล้วก็เทคนิคการออกแบบแปรงจาก makeup artist อย่างจองแซมุนก็คือดีนะคะ ซึ่งตอนนี้รู้สึกว่าจะมีคอลเลคชันใหม่นะคะ ก็ลองไปดูก่อนนะว่าใช้แล้วเป็นยังไงคุณผู้ชมชอบไหม แต่แปรงลักษณะนี้ของจองแซมุนเนี่ยเบสชอบ แล้วก็ปลาบปลื้มมากอันนี้ยังไม่ได้ซักเลยเห็นไหมเพราะว่ามันใช้จริงอ่ะคุณผู้ชมนะคะ ดังนั้นแล้วอันนี้ก็เป็นแปรงอีกอันที่เบสปลื้มและใช้ทีมาก ๆ เลยนะคะคุณผู้ชม คุณผู้ชมคะก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับแปรง blush on ทั้งหมดที่เบสชอบนะ นี่ไม่ใช่ทั้งหมดที่เบสมีในคอลเลคชันเนื่องจากว่าเบสเนี่ยมีแปรง blush อีกหลายอันมากกว่านี้ แต่หลาย ๆ อันมันก็ไม่ได้ตอบโจทย์ความต้องการของเบสดังนั้นแล้วเบสก็เลยจะไม่เอามาพูด เบสจะเอาเฉพาะแปรงที่เบสรู้สึกว่าใช้แล้วมันคุ้มค่า คุ้มราคาและมาพูดกับเพื่อนๆทุกคนเพื่อที่จะได้เป็นประโยชน์สูงสุด ในการที่คุณผู้ชมเนี่ยจะสามารถดูสามารถไปตามซื้อหรือว่าไปตามลองได้นะคะคุณผู้ชมวันนี้ก็มาเข้าสิงมาป้ายยาเพียงเล็กน้อยประมาณนี้นะคะสำหรับแปรงปัดแก้มที่เก๋ๆที่ชอบนะคะ ในครั้งหน้าเบสคิดว่าเดี๋ยวเราจะกลับมาป้ายยาเปิดตู้ส่องแปรงกันต่อนะคะคุณผู้ชมจะเป็นอะไรคุณผู้ชมต้องติดตามแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ Don't let your beauty closet empty ค่ะ อย่าปล่อยให้โต๊ะเครื่องแป้ง หรือเคาน์เตอร์เครื่องสำอางที่บ้านของคุณเนี่ยว่างเป็นอันขาดค่ะ because beauty is an experience ค่ะ เพราะความสวยคือประสบการณ์ค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมมาจนจบ เราเจอกันใหม่คราวหน้า สาระดีๆเอามาฝากคุณผู้ชมอีกแน่นอน กดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้ เปิดตู้ส่องแปรงเราจะกลับมาใน EP หน้าแล้วมาดูกันนะคะ ว่าเราจะส่องแปรงอะไร วันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ